สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่แอนนะคะในเป็นแอดมินในเพจ อาหารเสริมต้านโรคนะคะ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องงามยามดีนะคะ คือเคยเกริ่นไว้ในเพจแล้วเนาะว่าพี่แอนอยากจะมาไลฟ์ในเรื่องของอ่าเรื่องของมะเร็งนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็หลายๆคนก็อาจจะแบบพบเจอคนใกล้ตัวนะคะที่เป็นมะเร็ง หรือว่าได้ยินข่าวคราวของคนที่เป็นมะเร็งเยอะมากนะคะ แล้วก็หรือบางครั้งอ่ะเราตัวเราเองอ่ะก็กลัวหรือว่ามีความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งด้วยนะคะ วันนี้ก็ในเพจอาหารเสริมต้านโรคพี่แอนก็อยากจะมีข้อมูลนะคะ ให้เราเนี่ยรู้แล้วก็เข้าใจเกี่ยวกับมะเร็งมากขึ้นนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ เพราะว่าอย่างที่เคยสัญญาไว้ในเพจเนาะว่าตั้งแต่ต้นสิงหาละนะคะ ว่าอยากจะแบบพูดเกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งนะคะ วันนี้ก็เป็นเรื่องงามยามดีนะคะ ก็วันนี้พี่แอนนะอ่านมาจากหนังสือเล่มนี้นะคะ เมื่อคุณหมอไม่รู้จักอาหารเสริมนะคะบำบัดความตาย ความตายอาจครอบงำคุณนะคะ ก็คือเมื่อคุณหมอไม่รู้จักอาหารเสริมบำบัดโรคนะคะ ความตายอาจครอบงำคุณค่ะ ก็วันนี้นะคะ คนที่เข้ามาหรือว่าเข้ามาดูย้อนหลังนะคะ ก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะคำว่ามะเร็งนะคะ อยากจะให้รู้ก่อนว่ามะเร็งเกิดจากอะไรนะคะ มะเร็งเนี่ยก็คือเกิดจากเซลล์ที่ผิดปกตินะคะ แล้วทำไมอยู่ๆเซลล์ถึงผิดปกติได้นะคะ นั่นก็คือการที่ยีนเนี่ยทำงานผิดปกตินะคะ ยีนเนี่ยเป็นส่วนที่เล็กที่สุดที่ควบคุมการทำงานของเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายนะคะ แล้วทำไมอยู่ๆยีนถึงผิดปกติหรือทำงานผิดปกติไปนะคะ ก็คือเกิดจากเขาเรียกว่าสนิมร้ายอะค่ะ ที่เรียกว่าอนุมูลอิสระนะคะ อนุมูลอิสระทุกคนเคยได้ยินเนาะ หรือว่าตัวสนิมร้ายนี่แหละ เอ่ออยู่ในรอบตัวของเราเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมอาหาร ความเครียด ลักษณะไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่ผิดปกติไปนะคะ หรือว่าอายุที่มากขึ้นเนี่ยก็ทำให้เรามีอนุมูลอิสระที่เยอะขึ้น และอนุมูลอิสระพวกนี้ก็คือสนิมร้ายเนี่ยมันก็จะไปทำลายเซลล์นะคะ ทำให้ตัวของ ดี เอ็น เอ หรือว่าตัวยีนเนี่ยถูกทำลายนะคะ แต่ว่าโชคดีนะว่าตัว ดี เอ็น เอ หรือว่าตัวยีนเนี่ยมันสามารถซ่อมแซมได้ มันจะมีการซ่อมแซมตัวมันได้นะคะ คือถ้าเรามีอนุมูลอิสระที่แบบไม่มากเท่าไหร่หรือว่าไม่ได้ต่อเนื่องเนาะ ยีนมันก็จะสามารถที่จะซ่อมแซมให้กลับมาเหมือนเซลล์ปกติได้นะคะ นี่คือข้อดีแล้วก็ความมหัศจรรย์ของร่างกายเลยนะคะ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เซลล์มันเริ่มแบบ ได้รับอนุมูลอิสระเยอะมากขึ้นแล้วอะเซลล์มันก็จะแล้วเราไม่มีสารต้านหรือว่าภูมิต้านทานที่จะช่วยแบบซ่อมแซมเซลล์นั้นนะคะ เซลล์มันก็จะถูกทำลายมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ โดยที่ต่อมามันก็จะเริ่มเซลล์นั้นมันก็จะเริ่มกลายกลายเป็นเนื้อเป็นเซลล์ที่แบบเป็น pre-malignant นะคะ ซึ่งเป็นลักษณะถึงเริ่มต้นของการเกิดมะเร็งได้นะคะ แล้วสุดท้ายถ้าเราได้รับอนุมูลอิสระที่เยอะมากขึ้นไปอีก โดยที่เราแบบไม่มีภูมิต้านทานหรือว่าไม่ได้รับ การซ่อมแซมภายในร่างกายเราอะเซลล์นั้นก็จะกลายเป็นมะเร็งได้นะคะ นี่คือที่มาของเซลล์มะเร็ง เซลล์มะเร็งก็คือเซลล์ที่ผิดปกติ แล้วทำไมเซลล์ถึงผิดปกติก็คือตัว ดี เอ็น เอ หรือว่าตัวยีนที่ควบคุมการแสดงออกของเซลล์นั้นน่ะถูกทำลายหรือว่าทำงานผิดปกติไป ซึ่งตัวที่ทำลายนั้นก็คือตัวอนุมูลอิสระนะคะ อนุมูลอิสระก็คืออยู่ในร่างกายของเราอายุเยอะขึ้นอนุมูลอิสระก็เยอะขึ้นนะคะ แล้วก็ สิ่งแวดล้อมภายนอกไม่ว่าจะเป็นอาหารสิ่งแวดล้อมความเครียดการพักผ่อนหรือไลฟ์สไตล์ที่ผิดปกติไปนะคะ ก็จะทำให้เรามีอนุมูลอิสระเยอะขึ้น แล้วมันก็แน่นอนว่าตัวไม่ดีตัวสนิมร้ายเนี้ยแหละมันจะไปทำลายเซลล์เรานะคะอ่า แล้วหลังจากนั้นนะคะ ทีนี้เราจะป้องกันมะเร็งยังไงนะคะ การป้องกันเนี่ยต้องป้องกันที่ต้นเหตุนะคะ อันดับหนึ่งก็คือร่างกายเนี่ยอย่างที่บอกว่าร่างกายเนี่ยมีความสามารถในการรักษาตัวเองอย่างน่ามหัศจรรย์เลยนะคะ ก็คือมันก็จะมีตัวที่ช่วยซ่อมแซมเซลล์อะไรเงี้ย คือเขาเรียกว่าเป็นทหารน่ะ ทหารที่ช่วยทำให้ ฆ่าสิ่งไม่ดี แล้วก็ปกป้องเซลล์ไม่ให้ถูกทำลาย หรือว่าซ่อมแซมเซลล์นะคะ คือร่างกายคือมีความมหัศจรรย์มากนะคะ แต่ว่าบางทีอ่ะมันอนุมูลอิสระมันเยอะไปเนี่ย เราจะต้องป้องกันยังไงนะคะ อันแรกก็คือป้องกันที่ต้นเหตุนะคะ เรารู้อยู่แล้วว่าตัวที่ทำให้เกิดเซลล์ทำงานผิดปกติ ยีนทำงานผิดปกตินั่นก็คืออนุมูลอิสระ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลดอนุมูลอิสระนะคะ อย่างเช่นอะไรมั่งลดความเสี่ยงต่างๆของการสัมผัสสารก่อมะเร็งนะคะ เรารู้อยู่แล้วอาหาร อาหารปิ้งย่าง อาหารที่มีไขมันสูงเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหลีกเลี่ยงนะคะ เราก็รับประทานอาหารที่มีไขมันต่ำนะคะ ผักผลไม้ไฟเบอร์นะคะ แต่ว่ารู้ไหมว่าการที่คนเราสามารถรับประทานอาหารได้มากเพียงพอมีน้อยมากนะคะ มีไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนทั่วโลกเลยนะคะ สอง ก็คือพวกหลีกเลี่ยงสารก่อมะเร็งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรังสียาฆ่าแมลงเนาะ หรือว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆ ควันพิษอะไรเงี้ยนะคะ สาม ก็คืออย่างหลีกเลี่ยงแสงแดดนะคะ พวกรังสี ยู วี ยู วี ยู วี เอ ยู วี บี ที่เยอะไปนะคะ ก็จะทำให้ก่อมะเร็งได้ สี่ นะคะ สูบบุหรี่นะ แน่นอนนะคะ บุหรี่เนี่ยเป็นสารก่อมะเร็งที่องค์การอนามัยโลกแล้วก็ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอยากหลีกเลี่ยงตัวที่ทำให้เกิดมะเร็งก็คือ หลักๆก็คือเป็นอย่างที่บอกมานะคะ อาหารนะคะ สารก่อมะเร็งนะคะ รังสี ยู วี นะคะ แล้วก็บุหรี่นะคะ นี่คือหลักๆเนาะอ่าขั้นตอนที่สองนะคะ ก็คือเรารู้อยู่แล้วว่า ตัวสนิมเหล็กทำให้เซลล์เสื่อมเนาะ แต่ทีนี้โชคดีคือร่างกายเรามีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยทำให้แบบต่อสู้กับสนิมเหล็กนั้นได้ เราเรียกว่า antioxidant นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะทำไงให้ antioxidant เยอะๆ นั่นก็คือเราก็ต้องรับประทานอาหารที่มีพวกผักผลไม้นะคะ ในระดับที่สูงนะคะ เพราะว่าการที่เรารับประทานผักผลไม้ที่เพียงพอเราจะลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งทุกชนิดเลยนะคะ สองถึงสาม เท่านะคะ แล้วรู้ไหมว่าการที่ทานผักผลไม้เกือบทุกมื้อประมาณ ห้าถึงเจ็ด มื้อเนี่ยจะลดความเสี่ยงของมะเร็งได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะฉะนั้นการรับประทานอาหารที่ดีนะคะ บวกกับการเลือกอาหารเสริมที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ สูงๆเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยปกป้องเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายได้นะคะ ข้อที่สามนะคะ การเพิ่มพลังให้กับระบบป้องกันในร่างกาย นอกจากเราจะเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระแล้วเนี่ยเราก็เพิ่ม ตัวทหารที่ช่วยแบบปกป้องเซลล์นะคะ เขาเรียกว่าภูมิคุ้มกันในร่างกายนะคะ ซึ่งพวกนี้เนี่ยก็คือเน้นที่ระบบซ่อมแซม คือบางทีเซลล์ก็อาจจะถูกเสื่อม ถูกทำลายไปบางส่วนมันมีทหารมาช่วยซ่อมแซมเนี่ย มันก็จะทำให้ เราสามารถที่จะแบบเซลล์นั้นน่ะ ซ่อมแซมกลับมาเป็นเซลล์ปกติได้นะคะ ก็เราก็ต้องเพิ่มภูมิคุ้มกันนะคะ ก็คืออาหารนั่นแหละนะคะ อาหารแล้วก็อาหารเสริมนะคะ ทำให้อย่างกลุ่มพวกเบต้าแคโรทีน วิตามินซี วิตามินบีเนี่ย ก็จะช่วยสนับสนุนหน้าที่การทำงานของเซลล์ของเอนไซม์ต่างๆนะคะ แร่ธาตุต่างๆเนี่ยแหละนะคะ ก็จะทำให้เราภูมิคุ้มกันมากขึ้นนะคะ นี่ก็คือเรื่องของการป้องกันมะเร็งนะคะ แต่ทีนี้ เอ่อเราพูดถึงเรื่องว่าแล้วถ้า เอ่อเราเป็นมะเร็งแล้วนะคะ เราจะมีวิธีป้องกันยังไงนะคะ พี่แอนจะให้หัวข้อเรื่องของ งานวิจัยก่อนนะคะ เมื่อเราเป็นมะเร็งแล้วเนี่ย รู้ไหมว่าจริงๆแล้วมันมีงานวิจัยสนับสนุนนะคะ เขาพบว่าการบริโภคอาหารเสริมไปพร้อมๆกับสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ จะสามารถรักษาควบคู่ไปกับการทำคีโมแล้วก็ฉายแสงได้นะคะ จะช่วยปกป้องเซลล์ปกติให้พ้นจากภาวะของความเป็นพิษในการบำบัด นะคะ พี่แอนมีโอกาสได้แนะนำหลายๆท่านนะคะ หรือว่าคนใกล้ชิดเนี่ยที่เขาเป็นมะเร็งหรือว่าญาติเขาเป็นมะเร็งเนี่ย พี่แอนยังยืนยันนะคะว่าอาหารเสริมที่ดีจะช่วยทำให้ในระหว่างที่เขารักษาด้วยยาเคมีบำบัดหรือว่าการฉายแสงเนี่ยจะทำให้เขามีผลข้างเคียงในการให้ยาหรือการฉายแสงเนี่ยน้อยลงนะคะ แล้วก็ทำให้ การที่เซลล์ที่ปกติอ่ะมันมีเขามีภูมิคุ้มกันที่สามารถที่จะปกป้องเซลล์ที่ปกติได้ เพื่อไม่ให้เซลล์ที่ปกติเนี่ยถูกทำลายจากสารสารยายาเคมีบำบัดหรือว่ารังสีได้ด้วยนะคะ คือพี่แอนก็อยากให้ทุกคนเนี่ยสมมุติว่ารักษา ทาง ทาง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 แพทย์ปัจจุบันแล้วเนี่ยคือก็ยังอยากจะให้ได้ลองเลือกอาหารเสริมนะคะในการช่วยปกป้องเซลล์ที่ปกติด้วยนะคะนี่คือเป็นงานวิจัยเลยนะคะเขาบอกว่าเมื่อใช้อาหารเสริมซึ่งมีสารอาหารเพียงแค่ชนิดเดียวนะคะควบคู่ไปกับการรักษาด้วยคีโมแล้วมันจะเกิดผลเชิงลบนะคะแต่ถ้าเผื่อบริโภคสารต้านอนุมูลอิสระที่หลากหลายร่วมกันในปริมาณที่เหมาะสมเนี่ยจะทำให้ผลการบำบัดดีขึ้นนั่นก็คือเราไม่ใช่เลือกเพียงแค่วิตามินซีวิตามินอีหรืออะไรแค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะแต่ละว่าถ้าเราเลือกอาหารเสริมที่หลากหลายมากขึ้นน่ะ มีมีครบแร่ธาตุสารต้านอนุมูลอิสระที่จำเป็นเนี่ยมันก็จะทำให้ผลจากการได้รับยาเคมีบำบัดเนี่ยดีขึ้นด้วยอันนี้ก็คืออยู่ในงานวิจัยเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย สารต้านอนุมูลอิสระนะคะซึ่งเราสามารถหารับประทานได้จากอาหารที่เราทานนะคะแล้วก็อาหารเสริมที่มีคุณภาพเนี่ยจะช่วยในการปกป้องเซลล์นะคะแล้วก็ช่วยต่อสู้ช่วยรบกับเซลล์มะเร็งได้ด้วยนะคะวันนี้นะคะเรื่องของมะเร็งนะคะพี่แอนก็เอามาให้ทุกคนนะคะได้เป็นข้อมูลนะคะแล้วก็หวังว่าทุกคนน่าจะได้ อะไรนะคะจากข้อมูลนี้นะคะเอาไว้ ช่วยดูแลตัวเองดูแลคนรอบข้างหรือว่าแนะนำให้กับเพื่อนๆได้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ